ก็อยู่กับเกม Wrong Floor นะฮะ by เอ็น โฟร์ บี เอ หรือ นาบะ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงนะ โอเค เราปรับทุกอย่างไว้แล้วนะ sensitivity แล้วก็เอ่อ volume ทุกอย่างนะครับแล้วปรับอะไรบ้างไม่ก็ได้นะ เราก็ไปลองกันหน่อยนะ กับเกม Indie Horror นะครับผม เลย โอเค เอาละ เราดู Control กันนิดหน่อย เอ่อ อ่ะ โอเค อันนี้คลิกขวา เอาไว้ซูม โอเค แล้วก็ F อะไรไม่มี ก็ ชิป ชิปวิ่ง ชิปวิ่ง โอเค หึ เสียงอะไรอ่ะ เหมือนมีเสียงหมาด้วยนะเนี่ย เออ มีเสียงหมาจริงด้วย โอ <laughs> เค นี่เหมือนเป็นแบบว่า อพาร์ตเมนต์นะ แต่ว่าดูโทรมแบบ อพาร์ตเมนต์แม่งแบบโคตรเก่าอะ เก่ามาก ถ้าเราลงไปสำรวจได้ไหม Better use the elevator นะ โอเค โอเค เราต้อง เราต้องใช้ลิฟต์นะ เราอยู่ชั้นไหนอะ อ่ะ กดลิฟต์ และลิฟต์คือแบบ โคตรช้า แบบลิฟต์อย่างเก่าอะ โคตรช้า มาละ ดีแค่ไหนไม่ใช่ลิฟต์แดงอะ แล้วนี่ชั้นแปด แล้วเราอยู่ชั้นไหนก่อน มีถึง มีกี่ชั้น มี มีถึงสิบชั้นนะ อืม เรากด กด มันจะกดชั้นให้ไหม เนี่ย กดชั้นให้นะ เออ โอเค จะ เฮ้ย ลิฟต์ อันนี้ชั้นหนึ่งเหรอ ลิฟต์ค้างเอ้ย โอ้โห ใต้ดิน โอเค และอย่างมืด อย่างมืดเลย ขอแบบ ขอไฟฉายได้ไหม ตะเกียง โอ้โห ลิฟต์ปิดซะด้วยครับ มองอะไรไม่เห็นเลย อ๋อ ขอได้ไหม เฮ้ย เอ๊ะ โอ้ มีทางไปตรงนี้ด้วย โอ้ ทำมองไม่เห็นอะ แล้ว มีเสียง อะไรด้วย กันนะ มองไม่เห็นอะ ลิฟต์ กดลิฟต์ ต้องไปเปิด เอ่อ generator เครื่องปั่นไฟ โอ้โห ผมมองไม่เห็นอะแล้วมันมีเสียง เปิดไม่ได้ เสียงนึกว่ามีหายใจอะไม่รู้อะไรแต่ว่าไปทางนี้ดีกว่าโหแล้วอย่างมืดเลย มองไม่เห็นนะ แต่ว่าตรงนี้มีไฟเราตามไฟก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มีศพนะ มีศพนะทุกคนนะ อืมแล้วคือแบบ ไส้ อือหือ เอ๊ะ มันมืดโคตรมืด มองอะไรไม่เห็นเลย นี่ ตรงนี้มี มีแสงนะ เรา ตามแสง โอ้ยหัวใจ เต้นตุ๊บๆเลย มันมีเสียงหัวใจด้วยล่ะ นี่อะไรอ่ะ แล้วเสียงอะไรอ่ะ แล้วนี่อะไร อะไรอ่ะ ลูกตาเหรอ ตรงนี้ก็ นี่อะไร โอ้ย ตกใจไฟฉายอีกเรา โอเค เรามี เรามีไฟฉายแล้วนะ เราก็เดินไป เฮ้ย เออ อีตัวอะไร เดินต่อ โอเคไม่มีไม่มีอะไรเนาะ โอเคโอเคโอเค เฮ้ย เออ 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 โอ้ยอะไรเนี่ย นี่อะไร Attention extremely dangerous maniac ส่วนสูงเอ่อสอง สองจุดห้าเมตรเหรอ บ้าหรือเปล่า เสาไฟฟ้า โอเค อายุ สามสิบ แล้วก็มีรอย รอยบาดแผลตัดนะ เต็มตัว เอ่อ ไร้บ้าน แล้วก็อาจจะซ่อนอยู่ในที่ตึกร้างหรือใต้ดิน ตำรวจ ขอความร่วมมือ อ๋อ ขอความร่วมมือ ขอข้อมูล เกี่ยวกับบุคคลอันตรายนี้ โอเค โอ้ นี่ไง generator ไม้ can be broken with a crowbar โอเค ต้องหาชะแลงนะครับ โอเค โอเค ก็หาชะแลง อืม ต้องเข้าจริงเหรอ ห้องเนี้ย เอาวะ ชิบ อื้อหือ เดินไปแล้วนะ แต่ว่าเราตามหลังเขาอะไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง เราก็แบบ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ประตูซ้าย เปิดไม่ได้ ไม่อยู่ ไม่อยู่นะ อื้อหือ โอ้ เขาจะ เขาจะไม่ จะไม่หันหลังใช่ไหม เขาจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม ดูหลังไว้ ดูหลังไว้แล้วกันนะ ตู้แดง โอ้โห โค้ด อยู่หลัง Red Cabinet โอเค หลังตู้แดง นะ เสียงเงียบ เขายังอยู่ปะโอเค โอเค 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 ไม่อยู่ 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 เราก็แบบ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้า ถ้าเขาเปลี่ยน ตอนแรกเขานอนฟุบอย่างนี้ แล้วเขาก็ เขาก็หันมาอย่างนี้ เฮ้ย ศพ ถ้าศพเปลี่ยนนะฮะ หันเลย ซ้าย ขวา ซ้ายมีประตู โอเค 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 หลัง Red Cabinet ฮะ เรา ดึงออกมาไม่ได้เนาะ กดอะไรไม่ได้นะครับ ไอ้เนี่ยมันคือลูกตาใช่ไหม หรือมันคือยาง ไม่รู้ แต่ ดูเหมือนลูกตานะ เสียงเหมือนหายใจนะ อันนี้ตู้ปิดเนาะ ไม่มี ไม่มีอะไร นี่ไง โค้ด หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับ โอเค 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 เขาจะไม่อยู่ซ้ายเราใช่ไหม เฮ้ย เสียงเท้า โอเค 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 ไม่อยู่นะ ไม่อยู่นะ ขวา ขวากำแพง ซ้าย โอเค โอเค ไม่อยู่ อืม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะ โอเค โอเค ไม่มี สองปั๊บ โอเค ไปทางนี้เนาะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เราต้องไปทางนี้ เพราะเราต้องเอา password ไปใส่ โอเค ไม่มี โอเค ไม่มี แล้วก็มีประตู ดำอันนี้ ที่ เฮ้ย อ่ะนะ โอเค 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 เฮ้ย อะไรอะ ฮะ ฮะ เฮ้ย ซ่อนก่อน เฮ้ย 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 โอเค วางห้องแดง อยู่ไหม อยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอเค ไม่อยู่ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ อันนี้ไง แฉลง เอ้ยเปิดดิ เรา เราแฉลงตีเขาได้ไหมเป็นอาวุธติดตัว ถือว่าเรามีอาวุธแล้วนะ โอเค นี่มัน เก้าอี้ โดนขังเหรอ โอเค เป็น แต่ ตัวมันสูงเกินอะ บ้าหรือเปล่า ตั้งแบบ สองเมตรครึ่งอะ โอเค ไม่น่าอยู่ตรงนี้หรอกมั้งใช่ไหม ไม่มีแล้ว นี่ โอเค แล้วก็ generator อันไหนวะ เปิดแม่งให้หมดเลยแล้วกัน น่าจะ น่าจะเปิดหมดแล้วนะ โอเค หึอะไรอ่ะ ก่อนหน้านี้ไม่มีนี่ รูปภาพเหรอ โอ้โหตา คือแบบ นี่คือถ่ายแบบ ตาซ้ายเหลือกด้วยนะ แล้วก็แบบว่า อืม ฆาตกรแบบฆาตกรโรคจิตอ่ะเออแบบว่า มันเป็นผีหรือไงเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันก็หายเนี่ยฮะ มันไม่น่าใช่คนละมั้ง คือถ้าเป็นฆาตกรมันไม่น่าหายไวแบบขนาดนี้ป่ะ โอเค เราเหลือแค่เปิดลิฟต์ใช่ไหม เขาจะ เขาไม่ได้ดักเราใช่ไหม ไม่น่ามีนะ โอ้โห เออ หวัดดี ไง เออ คือจะว่าอะไรไหมถ้าแบบว่า จะกดลิฟต์ยังไงอะเออ อ๋อ กด ลิฟต์ กดขอกดลิฟต์นะ โอ้โห เร็ว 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 เร็วลิฟต์เร็ว เร็ว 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 ทำไมลิฟต์ช้าอย่างงี้ ช้า เร็ว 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 เร็วเข้า เร็วเข้า เร็ว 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 เร็วสิ เร็วสิ โอเค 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 กด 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 จบ จบแล้ว จบอย่างนี้เลยนะ บรรยากาศใช้ได้นะบรรยากาศใช้ได้ เหมือนอารมณ์อารมณ์มันใช้ได้ แต่ว่าสั้นไปนิดนึง แต่ได้ โอเค โอเค